วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะในรายการคนโสด นำมาเล่า คนโสด มาเล่าวันนี้เราจะพูดถึงคนโสด ข้อดีของคนโสด ข้อดีของคนโสดนะคะ ส่วนมากที่ผ่านมาเราจะพูดถึงข้อเสียหรือด้านที่แบบรู้สึกแย่ แต่วันนี้ ก็จะมีหลายคอมเมนต์บอกว่า โสดอิสระโสด เสรีภาพโสดไปไหนก็ได้รู้สึกว่ามันจะดีซะเหลือเกินเราก็เลยนำด้านดีมาเล่าให้ฟังนะคะ ด้านดีด้านแรกของคนโสดนะคะ ก็คือ การตัดสินใจคนโสดที่อยู่คนเดียวนะคะ อันนี้ไม่ใช่คนโสดที่มีลูกแล้วนะ คนโสดที่อยู่คนเดียวจริงๆ ด้านการตัดสินใจเนี่ย เวลา เราก็จะพบว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย เวลาเขาจะไปไหนไปเที่ยวอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่า ต้องถามสามีดูก่อน ต้องถามลูกดูก่อน ลูกให้ไปไหม ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายอะไร รู้สึกมันจะไปขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่สำหรับคนโสด ตัดสินใจได้เลยค่ะ จะไปหรือไม่ไป จะรู้ได้ทันทีว่าจะไปหรือไม่ไปนะคะ ไม่ต้องถามใคร ไปได้เลย เขามีเสรีภาพในการตัดสินใจมาก ที่จะทำอะไร แล้วก็ข้อ2นะคะ ในการช่วยเหลือคนอื่น คนโสดเนี่ย ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็เหมือนเดิม ต้องถามสามีดู ถามลูกดูก่อนว่า อันนี้จะได้ไหม อันนั้นได้ไหม รู้สึกจะปัญหา โอ้ย ครอบจักรวาลกว่าจะได้รับการช่วยเหลือนี่อีกนาน แต่จริงๆก็มีการช่วยเหลืออยู่แล้วล่ะค่ะ ก็ช่วยได้ง่ายด้วย ส่วนคนโสด ช่วยคือช่วย ไม่ช่วยคือไม่ช่วยนะคะ ช่วยคือช่วยเลย ไม่ช่วยก็ไม่มีจะช่วยก็หยุดเอาไว้ เพราะว่าการตัดสินใจก็จะเฉียบคมกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปถามใครต่อใคร เขาก็จะช่วยได้ทันที ช่วยได้ง่าย นะคะ ถ้าคนโสดคนนั้นมีอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นด้านของงานนะคะ บางทีเราไม่ใช่บางคนอาจจะมาเล็งถึงเรื่องเงินอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเนาะ บางทีคนที่ เขามีภาระลูกเต้าสามีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ ช่วยก็ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองก่อน แต่สำหรับ คนที่อยู่คนเดียวนะ เขาก็อาจจะช่วยได้เลยในเรื่องของงานนะคะ ขอให้ช่วยอันนี้ช่วยได้ไหม โอ้ได้ ถ้าเขาว่างเขาได้เลย การตัดสินเขามีเสรีภาพในการตัดสินใจนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับใครละ ในด้านการตัดสินใจเรื่องเงิน <laughs> เงินก็ถ้ามีช่วยทันทีได้เลย เขาจะรู้ว่าเขามีเท่าไหร่ เขาไม่ต้องไปถามว่าสามีหรือลูกมีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เขาก็จะช่วยได้เลย ส่วนด้าน การตัดสินใจ อันนี้ก็คือเรื่องเงิน เรื่องกำลังงานนะคะ แล้วก็การให้คำปรึกษาหารือก็ได้ทันที เพราะว่า ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกมาก เพราะว่าบางทีก็ คนคนเดียวเนี่ย บางทีเราก็จะเห็นว่าการตัดสินใจก็ค่อนข้างจะคัดกรองอยู่พอสมควร ไม่ใช่บุ่มบ่ามตัดสินใจนะคะ เขาก็จะ รีดของเขาแล้วทบทวนแล้วเท่าที่เรารู้จักมานะคะก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเพราะฉะนั้นก็ การตัดสินใจเขาก็จะง่ายเขาก็กล้าด้วยกล้านะคะส่วนอีกข้อหนึ่ง คืออะไรขอใส่แว่นก่อนนะ คนที่อยู่คนเดียวหรือว่าคนโสดข้อดีของเขานะคะ การดำเนินชีวิตเท่าที่คุยกับเขามานะคะไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง กับ ชีวิตประจำวันเท่าไหร่ในอนาคตอาจจะรู้สึกกังวลอยู่บ้างถ้าคนที่แบบฐานะทางการเงินไม่ได้ดีมากนะคะแต่สำหรับคนที่ มีทางด้านการงานการเงินหรือว่ามีทางครอบครัวที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะพื้นฐานความเป็นอยู่ที่ดีเขา ไม่ห่วงหน้าพะวงหลังก็คือดำเนินชีวิตไปตามปกติอันนี้เราก็เป็นที่น่าอิจฉามากๆนะคะสำหรับคนที่มีพร้อมทุกอย่างคุณเป็นคนที่โชคดีมากค่ะไม่มีภาระใดๆเลยเนาะสำหรับคนที่อาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่หลักๆก็ อันดับแรกที่คุณมีก็คือสิ่งแรกที่คุณมีนะคะก็คือไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ว่าคุณจะไปข้างหน้าหรือคุณจะอยู่กับที่คุณก็ยังไม่มีภาระให้ต้องกังวลนะคะอันนี้เป็น ข้อดี3ข้อที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ของคนที่อยู่คนเดียวหรือคนโสดนะคะเพราะฉะนั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครต่อใครหลายคนนะคะก็ เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงด้านอื่นเรื่องอื่นหมดแล้วเหรอเนาะ